ข้อ8ผักกาดหนัก2ขีดครึ่งเห็ดหอมหนัก3ขีดครึ่งรวมกันได้กี่กรัม
สอง
สองปกติ1ขีด100กรัมใช่ไหม ครึ่งขีดกี่กรัมคะลูก
แป๊บนึงนะคะหนูขอเช็คแป๊บนึงค่ะ
ได้เลยค่ะ
พร้อมแล้วค่ะ
โอเคผักกาดหนัก2ขีดครึ่งเห็ดหอมหนัก3ขีดครึ่งรวมกันได้กี่กรัมคะลูก
อืม2ขีดครึ่ง3ขีดครึ่ง
หนึ่งขีดอ่ะหนัก100กรัมนะคะลูก หนึ่งขีดหนัก100กรัม
ร้อยร้อย 200ครึ่ง
250โอเคไหม2ขีดครึ่ง250อือฮึ อีกอันล่ะคะลูก อือฮึ
300
หนูก็จับรวมกันใช่ไหมเพราะเขาบอกให้รวมกันค่ะ
600ค่ะ
เออถูกค่ะข้อ8ตอบคอควาย600เยี่ยม